หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ผ่านอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์แล้วค่ะ วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รายงานว่า หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ พระธุดงค์สายป่าวัย เจ็ดสิบสอง ปี อดีตทหารผ่านศึกชาวเสาเล้าตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม ออกเดินธุดงค์จากจังหวัดภูเก็ตขึ้นไปจังหวัดนครพนม รวมระยะทางกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร สำหรับการเดินเท้าเป็นวันที่ ยี่สิบสาม หลวงตาออกเดินจากโรงเรียนบ้านบึงตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งนี้ระหว่างทางหลวงตาบุญชื่น มีประชาชนและคณะญาติธรรมเข้ากราบพร้อมถวายสังฆทาน จากนั้นร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น ก่อนที่หลวงตาแสดงธรรมะให้กับพุทธศาสนิกชนว่า การเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่า ตลอดระยะทางถนนที่ร้อนระอุนั้น ต้องใช้ความอดทนและความเพียรเป็นอย่างยิ่ง หลวงตาพิจารณาสังขาร และไม่ยึดติดในขันธ์ห้า จึงทำให้เดินได้ระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรแทบทุกวันและจะเดินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจังหวัดนครพนม การออกธุดงค์ครั้งนี้ถือว่าเป็นการฝึกฝนและสร้างสมบารมีให้ครบทั้ง สิบ ประการ โดยตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาบนถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพมหานคร ผ่านตำบลบ่อนอกอำเภอเมืองไปยังอำเภอกุยบุรี มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบธรรมสถาน อาสากู้ภัยทางหลวง กู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวน้อย คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรตลอดเส้นทาง ที่เดินจาริกธุดงค์ท่ามกลางอากาศที่แจ่มใส ขณะเดินจาริกธรรมมีพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก รอถวายน้ำดื่มนมกล่องตลอดเส้นทางริมถนนเพชรเกษม หลังจากนั้นคณะศิษยานุศิษย์ได้มอบนมกล่องคืนให้กับเด็กที่มารอบิณฑบาต สำหรับน้ำดื่มก็จะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลโรงเรียนและวัดต่อไป